สวัสดีค่ะสาว socialcam แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ละเมื่ออยากนอนเป แม่ เราเฝ้าโอลาเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอมแม่พายพร้อมย่อมเกิดจากละลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม กวน คิดพี่นิดให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ้า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมกวนสวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังแผ่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวกเรียนผ้าเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย จบแล้วถึงบ้านแล้ว